หากคุณเป็นผู้บริหารที่อยากเพิ่ม skill ทางด้านดิจิทัล ให้ก้าวทันตามโลกแห่งเทคโนโลยี โอกาสของคุณมาถึงแล้วค่ะ หลักสูตรผู้นำเทคโนโลยีรุ่นที่ 3 จัดโดยสถาบันวิทยาการธรรมศาสตร์เพื่อสังคมหรือ นมธ เปิดรับสมัครแล้วค่ะ การันตีจากศิษย์เก่ามากกว่า 1,200 คน อาทิ อดีตนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัย คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และบุคคลที่มีชื่อเสียงจากภาคธุรกิจมากมายทั้งภาครัฐและก็เอกชน มาถึงตอนนี้ก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่า เรียนคอร์สนี้ไปแล้วได้อะไร คอร์สนี้จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกธุรกิจ และสอนวิธีการใช้มันเพื่อให้เป็นโอกาสในการสร้างความสำเร็จให้กับกิจการของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็น AI หรือ Artificial Intelligence มารู้จัก AI และเข้าใจว่ามันเปลี่ยนชีวิตคุณยังไง Blockchain and Bitcoin เทคโนโลยีที่กำลังปฏิวัติวงการการเงิน Cyber Security รู้ทันภัยคุกคามในโลกออนไลน์ ChatGPT and TikTok เทรนด์ใหม่ที่คุณต้องรู้ ถ้าอยากทำธุรกิจให้ปัง Big Data and Digital Marketing เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลและสร้างกลยุทธ์การตลาดที่แม่นยำ และนี่เป็นเพียงการยกตัวอย่างเท่านั้น ยังมีหลักสูตรอีกมากมายรอคุณอยู่ และทั้งหมดนี้จะถูกสอนโดยผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ พร้อมเนื้อหาที่อัดแน่นมากกว่า 2 เดือน มากไปกว่าความรู้ล้ำสมัยที่คุณเอาไปใช้ได้จริงในธุรกิจแล้วเนี่ย คอร์สนี้ยังเป็น community ชั้นดี ที่คุณจะได้เจอกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์มากมาย ที่จะช่วยให้คุณเติบโตในวงการ รวมถึงอาจจะมอบโอกาสใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยมองเห็นที่ไหนมาก่อน และนอกจากความรู้ที่คุณจะได้แล้ว ในคอร์สนี้ก็ยังมีกิจกรรมพิเศษอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมกลุ่ม เพื่อสร้างเครือข่ายกับเพื่อนร่วมคลาส การศึกษาดูงานต่างจังหวัด เปิดประสบการณ์จริงเพื่อนำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณ และงานเลี้ยงพิธีเปิด พบปะ networking กับรุ่นพี่ในหลักสูตรมากมายหลายท่าน ให้ได้พูดคุยกันอย่างจุใจ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็คงจะวอร์มนิ้วรอกดสมัครกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ โดยหลักสูตรนี้จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 21 เมษายน ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึง6โมงเย็น ณ สมาคมธรรมศาสตร์ ซอยงามดูพลี สถานที่อบรมสุดสะดวกสบายย่านสาทรแห่งนี้ ที่มีทั้งสวนอันร่มรื่นและที่จอดรถกว้างขวาง หากท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสมัครได้ที่ www.tlptu.com หรือ แอดไลน์ @tlptu โดยมีแอดนำหน้า หรือสามารถโทรสอบถามได้ตามเบอร์นี้เลยค่ะ ขอแอบกระซิบนิดนึงค่ะว่า หากสมัครก่อนวันที่ 31 มีนาคม ท่านจะได้รับส่วนลด Early Bird จากราคาเต็ม 85,000 บาท เหลือเพียง 75,000 บาทเท่านั้น โลกดิจิทัลหมุนไวมาก อย่ารอช้าแล้วมาสมัครหลักสูตรผู้นำเทคโนโลยีรุ่นที่ 3 แล้วก้าวตามให้ทันมันกันค่ะ